เรียงร้อยมาลัย มาลัยคืออะไร มาลัยคือ ดอกไม้ประดิษฐ์แบบไทยโดยการนำดอกไม้ กลีบดอกไม้ และใบไม้ มาร้อยเข็มแล้วรูดออกใส่ด้ายผูกเป็นพวง มีลักษณะต่างๆหลายแบบตั้งแต่แบบดั้งเดิมจนถึงแบบสมัยใหม่ตามปัจจุบัน ประเทศไทยรับวัฒนธรรมการร้อยมาลัยมาจากอินเดีย ซึ่งเป็นประเทศต้นกำเนิดสำคัญของศิลปะการร้อยมาลัยของหลายประเทศ ชาวอินเดียจะร้อยพวงมาลัยด้วยวัสดุจากดอกไม้สด ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ที่นำไปบูชาเทพต่างๆ เพื่อความสิริมงคล การร้อยมาลัยได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงรัชกาลที่ 5 พวงมาลัยถูกนำมาใช้ตามงานมงคล และงานสำคัญต่างๆ แสดงถึงความเคารพการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยดอกไม้ที่นิยมนำมาใช้การร้อยมีความหมายทั้งสิ้น ดอกมะลิ เปรียบดังความรักบริสุทธิ์ที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ดอกกุหลาบสื่อได้หลากหลายความหมาย ดอกบานไม่รู้โรย สื่อถึงความมั่นคงไม่แปรเปลี่ยน ดอกไม้ที่นิยมใช้อื่นๆ ได้แก่ดอกพุด ดอกรัก ดอกจำปา ดอกจำปี กล้วยไม้ และใบไม้ต่างๆ มาลัยแบ่งตามประเภทได้เป็น 3 ประเภท ตามหน้าที่ใช้สอย ตามรูปแบบการร้อย ตามลักษณะโครงร่าง คำต่างๆที่นิยมร้อยมาลัย แป้น ส่วนที่รองรับดอกไม้ที่ร้อยเข็ม ดอกตุ้ม ส่วนประกอบที่อยู่ปลายสุดของตัวอุบะ อุบะ ดอกไม้ที่ใช้ห้อยชายมาลัยให้สวยงาม ซีก มาลัยที่ผูกปิดรอยต่อของมาลัย แต่งตัว การนำส่วนต่างๆของมาลัยมาผูกเข้าด้วยกัน กว่าจะเป็นพวงมาลัยหนึ่งพวง ไม่ใช่เรื่องที่ยาก แต่ด้วยองค์ประกอบหลายๆ ส่วนของพวงมาลัยทำให้การร้อยมาลัยเป็นเอกลักษณ์ ในปัจจุบันการร้อยมาลัยได้มีการพัฒนาในหลายรูปแบบตามยุคสมัยปัจจุบัน แต่ในส่วนมากก็กลับกลายเป็นอาชีพที่ผู้คนมองข้ามมากกว่าไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร